เรื่องสุดท้ายของ Dev Stream ในครั้งนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Cross Platform Save หรือพูดง่ายคือระบบ Cross Save ที่ทำให้เราสามารถที่จะใช้ ID เดียวเล่นได้หมดทุก Platform เลยไม่ว่าจะเป็น PC Nintendo Switch PS4 หรือว่าXBOX ก็ตามนะครับผม โดยระบบนี้นะจะถูกปล่อยออกมาครั้งแรกในอัปเดต Whisper in the Wall ที่จะมาถึงในเดือนธันวาคมนี้ โดยเฟสแรกที่จะได้ทดสอบระบบนี้ก็คือผู้เล่นที่เป็น Founders หรือคนที่มี Excalibur Prime นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่อยากจะย้าย ID มาเล่นใน PC นะฮะ ก็รอไปก่อนนะครับ โอเค เนื้อหาจริงมันมีแค่นี้เลย แต่ว่ามันน่าจะน้อยไปถ้าเกิดพูดแค่นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูข้อมูลที่เขาให้มาในเว็บนะ เพราะว่ามันละเอียดมากนะ เราจะดูกันไปทีละอย่างว่ามีอะไรบ้างนะ อันไหนที่ลุงแปลไม่ออกหรือลุงแบบจำไม่ได้ลุงขออนุญาตใช้ Translate ช่วยแปลนะฮะอะไรแปลแบบคร่าวๆแล้วกันนะ แต่ว่าก็น่าจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะ อย่างแรกเลยคำถามว่า Cross Platform เอ้ยไม่ใช่ Cross Platform Save คืออะไร ก็ตรงตัวเลยก็คือ ID เดียวสามารถที่จะเอาไปเล่นได้ทุก Platform ที่เล่น Warframe ได้นะครับ ตามนั้นเลย การทำงานของ Cross Platform ทำยังไงบ้างนะฮะ จะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะสำหรับระบบ Cross Platform ที่จะมาถึงในอนาคตนะ อย่างแรกเลยคือการ Linking นะครับ ก็คือเป็นการเหมือนกับว่าไปกดแจ้งทางเกม Warframe ว่า ฉันจะเอา ID นี้เป็น ID หลักที่ใช้ในการเล่นทุกๆ Platform เลย อย่างสมมติว่าถ้าอย่างลุงเงี้ยลุงเล่นแต่ PC ลุงไม่เคยมี PS4 XBOX หรือว่า Nintendo Switch มาก่อน แล้วลุงเอา ID ของลุงบน PC ไปลิงก์ หมายความว่าอนาคตเนี่ยลุงสามารถที่จะเอา ID เนี่ย ID ที่ลุงลิงก์ไว้เนี่ยไปเล่นใน Platform อื่นนอกจาก PC ได้ โดยที่ใช้ save ร่วมกันก็คือไปเล่นต่อบน Platform อื่นได้เลยประมาณนี้นะครับผม นี่คือระบบแรกก็คือ Linking ส่วนระบบที่ 2 ก็คือระบบที่ชื่อว่า Merging มันจะเป็นการหลอมรวม ID สำหรับคนที่มีหลาย ๆ ID ในหลาย ๆ Platform นะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครที่มี PC มี XBOX มี PS4 3 Platform เลยนะ แต่ว่าพอระบบ Cross Save มาแล้วอยากเล่นแค่ ID เดียว คุณสามารถที่จะนำเอาทั้ง 3 ID เนี่ยมาหลอมรวมกันได้นะฮะ แต่ว่า ID ดังกล่าวจะต้องเป็น ID ที่ถูกสร้างขึ้นมา ก่อนวันที่ 24 พฤศจิกายนปีนี้นะฮะ ถ้าหลังจากนี้ไปก็คือสร้าง ID ใหม่ไม่สามารถที่จะเอามา merge หรือว่าหลอมรวมกันได้แล้วนะฮะ โดยการหลอมรวม ID หรือว่าการ merging เนี่ย คุณจะต้องเลือก ID หนึ่งขึ้นมาเป็น primary account นะฮะ ซึ่งมันจะใช้ ID นั้นเป็น ID หลักในการแบบว่าทำเป็นแบบโปรไฟล์หลักอะแล้ว ID ที่ถูก merge ที่เป็น ID รองอะมันจะเอามาแค่ของ อย่างสมมติว่าถ้าคุณมี ID หนึ่งเสร็จ MR 30 ID หนึ่ง MR 20 ID หนึ่ง MR 10 กว่านะฮะ คุณเลือก 30 เป็น ID หลักนะฮะ ก็เวลามัน merge ปุ๊บก็จะเป็นไอ30อะเป็นตัวหลักเลย แต่ว่าไอตัวที่เป็น 6หรือว่า 20เนี่ยที่เอามา merge อ่ะก็จะหายไปเลยนะกลายเป็น 30 ตัวเดียว แต่ว่าของต่างๆที่มันอยู่ใน ID MR16 กับ MR20 อ่ะจะถูกดึงเข้ามาผสมรวมกันกับไอตัว ID MR30 อย่างสมมติว่าถ้า MR30 มี plat อยู่ 2,000 16 มี 500 20 มี 1,000 ก็ 500 กับ 1,000 รวมกันเป็น 1,500 แล้วก็มาผสมกับ 2,000 กลายเป็น 3,500 ประมาณนี้นะครับผม รวมไปถึง ไอเทมต่างๆเนี่ยเขาเขียนไว้เนี่ยว่าที่มันจะเอามารวมด้วยกับ ID หลักนะ ก็จะมีพวกไอเทมต่างๆนะฮะ มี Customization ก็คือของแต่งตัวนะฮะ Resource ก็คือทรัพยากรต่างๆ Currency ก็น่าจะหมายถึงพวก Platinum กับเครดิตอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะถูกส่งมาที่ Account หลักนะครับผมประมาณนี้ โอเค อันนี้คร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวจะมี FAQ ให้เราดูอยู่ว่าแบบเผื่อใครสงสัยว่าเฮ้ยอันนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมันจะมีตอบทุกข้อสงสัยเลยนะฮะ แต่เท่าที่ อยากให้ทราบไว้ก็คือ 2 ระบบนี้ก่อนก็คือเลือกเอาระหว่าง Linking กับ Merging Linking คือทำ ID อันนั้นเป็น ID หลักไปเลยอย่างเดียวสำหรับคนที่ยังไม่มี ID ใน Account อื่นเหมาะสำหรับวิธีนี้ที่สุดนะ ส่วน Merging เหมาะสำหรับคนที่มีหลาย ๆ ID ที่สร้างไว้ก่อนวันที่ 24 พฤศจิกายนนะฮะ เพื่อที่จะหลอมรวม ID ทุก ID ให้กลายเป็น ID เดียวนะ คือไม่มั่นใจว่า ID คนละ ID ใน Platform เดียวกันสามารถหลอมได้ไหม แต่คิดว่าไม่น่าได้ น่าจะต้องใช้ ID 1 ID ต่อ 1 Platform เพื่อมารวมกันนะ ประมาณนี้ อันต่อมาเขาบอกว่าแล้วเมื่อไหร่ที่จะสามารถเข้าถึงระบบ Cross Platform Save ได้นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับว่าไอตัว Cross Platform Save เนี่ยจะถูกปล่อยออกมาเฟสแรกในเดือนหน้านะฮะแต่ว่าคนที่จะเข้าร่วมได้เนี่ยจะมีแค่คนที่เป็น Founder เท่านั้นนะแต่ว่าคนอื่นๆก็คิดว่าน่าจะไม่นานนะ เพราะว่าถ้ามันเสถียร ในระดับหนึ่งแล้วเขาน่าจะเริ่มปล่อยทยอยออกมาให้ผู้เล่นคนอื่นๆได้ใช้ระบบนี้ตามไปด้วยนะ ซึ่งเขาบอกว่า วิธีการเช็คง่ายๆว่าคุณจะสามารถใช้ระบบนี้ได้หรือยังก็คือ ให้คอยล็อกอินเข้าหน้าเว็บเวลามันมีแจ้งว่าเอ้ย เฟสใหม่ระบบนี้เข้ามาแล้ว ใครอยากรู้ว่าตัวเองได้หรือเปล่า ก็คือให้มาล็อกอินที่หน้าเว็บ แล้วก็ไปเช็คดูในข้อมูลโปรไฟล์ของคุณว่า account ของคุณนั้นเข้าข่ายที่จะสามารถใช้ระบบ Merging หรือว่า Linking เพื่อเข้าสู่ระบบ Cross Platform Save ได้แล้วหรือยังนะประมาณนี้ ก็จะค่อยๆ ปล่อยไปเรื่อยๆทีละเฟสประมาณนี้นะฮะแต่ว่าทุกคนจะได้รับแน่นอน แต่ว่าอาจจะรอนาน แตกต่างกันออกไป ใครที่แบบว่ารอนานหน่อยก็อาจจะดวงซวยหน่อย ใครที่แบบได้ไวก็อาจจะดวงดีหรือเป็นผู้เล่นที่แบบเล่นมานานแล้วก็อาจจะได้สิทธิ์นั้นก่อนประมาณนี้นะ แต่เชื่อว่าไม่เกินครึ่งปีแรกของปี 2024 น่าจะได้เล่นทุกคนแน่นอนสำหรับระบบ Cross Platform Save นะ ก็รอหน่อยแล้วกัน ยังไงมันก็มาแน่นอนละแต่อาจจะมาทยอยมานิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็รอไป เราจะสามารถลิงก์ หรือว่า merge account ได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็เหมือนกับที่พูดไปเมื่อกี้เลยก็คือ Account ที่สร้างก่อนวันที่ 24 พฤศจิกายนจะสามารถเอาไปหลอมรวมหรือว่า merge ID ได้นะครับ โดย นั่นแหละเหมือนที่บอกไปก็คือเอาทุกอย่างย้ายไปที่ ID หลักของเรานะ แต่ว่าการ Merging หรือว่าการ Linking เนี่ยจะสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นต่อ1 Account นะ คือสมมติว่าถ้าเราเลือกที่จะ link Account นี้เป็น Account หลักแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะ ทำ ID อื่นเพื่อมาลิงก์ แต่จริงๆไอ้ลิงก์เนี่ยลุงว่ายังไงก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเราเลือกไปแล้ว ID นั้นก็คือ ID เดียว มันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าเราเลือกที่จะใช้ ID นั้นเน่ยเป็น ID หลักทุกๆ Platform แล้ว แต่ว่าไอ้ merging เนี่ยคือปัญหา คือถ้าใครที่แบบว่า merge ไปแล้วแล้วแบบเฮ้ยกู merge ผิดว่ะกูจะเอา ID นี่เป็น ID หลักอ่ะก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันทำได้แค่ครั้งเดียวก็คือย้อนไม่ได้ สมมติว่าถ้าคุณจะเลือก ID ไหนเป็น ID หลักก็คือให้ตัดสินใจดีๆว่าเฮ้ย ID นี้อยากได้เพราะว่ามันชื่อสวยหรือไม่ก็อาจจะแบบมัน progress เยอะที่สุดก็เลยเอาเป็น ID หลักนะอย่าไปเผลอเอา ID รองเป็น ID หลักนะไม่งั้นแม่งได้กลับมาเก็บคอนเทนต์ใหม่กันบานตะไทยแน่นอนนะครับประมาณนี้ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะตรงในส่วนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ทีนี้มาดูกันในส่วนของ FAQ หรือว่า คำถามที่มีคนสงสัยกันมาเยอะๆนะว่ามีอะไรบ้างนะ คำถามแรก Cross Platform Save คืออะไรข้ามแล้วกันนะเพราะว่าน่าจะตอบไปแต่ข้างบนหมดแล้วนะฮะ Account Linking คืออะไรไอ้นี่ก็ตอบไปแล้วนะก็คืออย่างที่บอกไปเลยทำ ID ที่ต้องการให้เป็น ID หลักแล้วก็สามารถที่จะเอาไปเล่นกับ Platform อื่นๆได้นะครับผมประมาณนี้ อะไรคือ one time account merge ก็ตรงตัวเลยก็คือ สามารถที่จะรวบหลอมรวม ID ได้แค่ครั้งเดียว ถ้าตัดสินใจไปแล้วไม่สามารถย้อนคืนได้นะครับ แล้วก็ของทุกอย่างที่เป็นของ ID รองจะถูกส่งไปที่ ID หลักประมาณนี้ โอเค ไม่มีอะไรนี่ก็แค่เตือนไว้ว่าคิดดีๆก่อนจะ merge นะจ๊ะ แต่ว่านิดนึงเสริมให้สำหรับคนที่แบบอาจจะไม่มีเวลาเล่นในช่วงนี้ แล้วแบบคิดว่าจะรออีกสักประมาณครึ่งปีหรือปีนึงถึงจะกลับมาเล่นได้อะก็ไม่ต้องกังวลนะว่าแบบเฮ้ยถ้าไม่ merge ช่วงนี้แล้วมันจะอนาคตจะเล่นได้ไหมคือการ merge account เนี่ยสามารถทำได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจะทำได้เฉพาะ ID ที่มันก่อนหน้านี้ก่อนวันที่ 24 พฤศจิกายนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้คุณจะมาเล่นหลังจากนี้ไปสักปี 2 ปีเนี่ยถ้าคุณมี Account ที่สมัครไว้ก่อนหน้านี้ ก็คือวันที่ก่อนวันที่ 24 พฤศจิกาเนี่ยคุณก็จะสามารถเอามันมา merge ได้เรื่อยๆ ไม่ใช่เรื่อยๆ เอามา merge ได้อยู่นะครับในตอนนั้นประมาณนี้ โอเค แล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ย Are there restrict item that combine อ๋อโอเคแล้วมีของ ชิ้นไหนหรือเปล่าที่มันจะไม่ถูกหลอมรวมเข้ามาไว้ใน ID เดียวกันนะคำตอบคือใช่นะครับ ซึ่งของดังกล่าวนั้นก็จะประกอบไปด้วย Platinum ที่ถูกซื้อผ่านทางระบบของ Nintendo Switch นะครับ จะไม่เอามาหลอมรวมเป็นส่วนกลางนะฮะ ส่วนเหตุผลเดี๋ยวจะมีบอกอีกทีนึงว่าเพราะอะไรนะ แล้วก็Exclusive Skin ของแต่ละ Platform อย่างเช่น Skin เฉพาะ Platform PlayStation เฉพาะ PC เฉพาะ Switch เฉพาะ XBOX จะไม่สามารถย้ายไปเล่นกับ Account อื่นได้ ก็คือสมมุติว่าถ้าคุณอยากใส่ คุณต้องใส่และเล่นที่ Platform นั้นอย่างเดียว อย่างสมมติว่า skin ของ PS เงี้ยก็ต้องเล่นแต่ PS ถึงจะใช้ได้ แต่ถ้าเกิดไปเล่นใน PC เมื่อไหร่ปุ๊บ skin นี้ก็จะไม่สามารถเอามาใช้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่า Platinum ที่ซื้อผ่านทาง Nintendo Switch นะฮะ จะไม่สามารถ ไปใช้กับ Platform อื่นได้เลย ก็คือจะถ้าอยากจะใช้ Platinum ที่ซื้อมาตรงเนี้ยจะต้องล็อกอินผ่าน Switch เท่านั้นถึงจะสามารถใช้ได้ ถ้าเกิดคุณเข้าไปอยู่ใน Platform อื่นอะ ไอ้ Platinum ตรงนี้จะไม่ตามไปด้วยนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร แต่ว่ารู้แค่ว่า Platinum Switch มันมีความแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขานะฮะ เขาบอกว่าคุณยังสามารถใช้ Platinum ของ Switch ได้อยู่นะ ถ้าคุณล็อกอินเข้าไปผ่านทาง Switch แต่ว่าคุณจะไม่สามารถเอาไปเทรดกับคนอื่นใน Account อื่นได้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร อันนี้ก็อธิบายไปแล้วนะว่า skin Exclusive ของแต่ละ Platform ก็คือจะใช้ได้แต่ละ Platform เท่านั้นไม่สามารถโยกย้ายไป Platform อื่นได้อันนี้ก็เข้าใจได้อยู่ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะเขาบอกว่า Excalibur Prime Skana Prime แล้วก็ Lato Prime จะถูกล็อกเอาไว้ให้ใช้ได้เฉพาะบน PC เท่านั้นครับ ก็คือเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้พวกไอ้ของพวกนี้มันสามารถที่จะเขาเรียกว่าไงนะมันมีขายแค่ตอนบนเวอร์ชัน PC เท่านั้นนะตอนที่เวอร์ชันคอนโซลเข้ามามันไม่ได้มี Excalibur Prime ขายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันจะมีคนเอาไปเล่นในคอนโซลมันก็จะดูแบบ มึงล้ำไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้อยู่นะครับ โอเค แล้ว TennoGen ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เกิดการ cross platform save ขึ้น อันเนี้ยลุงขออนุญาตยกไปตอบตอนท้ายสุดเลยละกัน เพราะว่ามันมีข้อมูลที่จะพูดอยู่ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะเกี่ยวกับเรื่องของ TennoGen หลัง cross platform ฉะนั้นขอข้ามไปก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวคุยให้ฟังแน่นอนนะ เราข้ามมาที่คำถามนี้ดีกว่าว่า สามารถที่จะเทรดกันข้าม Platform ได้ไหมคำตอบคือ yes สามารถเทรดได้นะ คุณจะเล่นใน PC PS4 หรือ XBOX ก็สามารถเทรดกันได้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นการเอาแพลทินัมของทั้ง 3 Platform เนี่ยมา merge รวมกันแล้วก็คือจะใช้ ทุกอย่างร่วมกันได้เลยนะของต่าง รีเวนต่างๆ หรือว่าจะเป็นแพลทินัมเนี่ยก็จะถูกเอามาเป็นตลาดเดียวกันเลย ก็อาจจะมีเรื่องของราคาที่มันผันผวนบ้างในช่วงแรกๆที่ cross save เข้ามาแต่ว่าเดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งก็น่าจะ กลับสู่ความเป็นมาตรฐานเหมือนเดิมนะฮะ ประมาณนี้ ส่วนเนี่ยอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้เลยว่า <laughs> ไอ้ Switch นี่มันเป็น Platform ลูกเมียน้อยอะที่บอกว่าถ้าเกิดคุณเติมผ่าน Switch ไปแล้วคุณก็จะต้องไปใช้งานในนั้นอย่างเดียวไม่สามารถที่จะเอามาใช้จ่ายที่อื่นได้หรือว่าเทรดกับใครได้เลยนะฮะ โอเค แล้วก็เพื่อให้ชัวร์ว่าคุณจะสามารถเทรดกับ Platform อื่นได้ อย่าลืมไปทำการเปิด Cross Platform Play กับ Cross Platform Save ไว้ใน option ด้วยนะครับผม Which account อ๋อโอเคนี่ก็ง่ายๆเลยก็คือ account ที่สามารถเอามา merge ได้คือ account แบบไหนก็คือ <laughs> account ที่สมัครก่อนวันที่ 24 พฤศจิกายนสามารถที่จะ merge ได้เท่านั้นนะฮะแล้ว account หลังจากนั้นไม่สามารถที่จะ merge ได้แล้วนะครับ อ่ะอันนี้คำถามนี้น่าสนใจเขาบอกว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าการ link account หรือว่าการ merge account อ่ะมันสำเร็จแล้ว ก็คือถ้าคุณไปลงทะเบียนไว้ว่าคุณจะทำการ link account ไหนหรือว่า merge account ไหนอ่ะเดี๋ยวเขาจะทำการแจ้งกลับมาในอีเมลที่คุณสมัครไว้นั่นแหละว่า เอ้ย merge กับลิงก์เสร็จแล้วนะ Account คุณสามารถที่จะเอาไปใช้เล่นกับ Platform อื่นๆได้แล้วนะครับผมประมาณนี้What platform อ๋อโอเค Platform ไหนบ้างที่support เรื่องของระบบ cross platform ในปัจจุบันนี้นะฮะเขาก็บอกว่าทั้งหมดเลยนะตอนนี้ที่มีอยู่ก็คือ PC PlayStation XBOX แล้วก็ Switch ก็คือสามารถที่จะ cross เล่นกันได้ทั้งหมดเลย แล้วรวมไปถึง cross save ด้วยนะ แล้วก็ในอนาคตนะครับ Warframe Mobile ก็จะสามารถเอามา cross platform ได้ด้วยเช่นกัน ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยลุงอ่านแล้วก็ยังงงๆอยู่มันเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อมูลส่วนตัว แต่ว่าอันนี้ก็มันก็ไม่ได้ตอบมาเนาะมันให้ไปอ่าน privacy policy ซึ่งมันยาวชิบหายลุงก็ขอข้ามไปแล้วกันนะครับ โอเคนะ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับในส่วนของการ cross platform save นะ แต่ว่ายังไม่จบนะ เรายังค้างอยู่ในส่วนของ TennoGen นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า TennoGen จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่มีการ cross platform save นะครับผม เกริ่นนำอันนี้ลุงขอละเอียดหน่อยแล้วกันนะ จะได้เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะฮะ ลุงจะสรุปแต่อันที่มันแบบสำคัญนะ อย่างแรกเลยนะ จุดประสงค์ที่เขาทำ TennoGen ขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อเปิดโอกาสให้เหล่าผู้ที่เป็น artist หรือว่า เขาเรียกว่ายังไงเดียเป็นศิลปินได้มีโอกาสได้ออกแบบ skin สวยๆให้กับคนใน community ได้เอาไปใช้กันนะ ซึ่งแต่เดิมแล้วเนี่ย ผู้เล่นใน PC เนี่ยจะสามารถซื้อ TennoGen ได้ ผ่านทาง Steam เท่านั้น แล้วก็ต้องใช้เงินจริงในการซื้อไม่สามารถใช้แพลตินัมได้นะครับผม โดยรายได้ 30%ที่ถูกขายไปเนี่ย จะแบ่งไปเป็นส่วนแบ่งให้กับ artist หรือว่าไอ คนออกแบบนะ อย่างสมมติว่า skin ราคา100 บาทเงี้ย70 บาทเข้ากระเป๋า DE อีก 30 บาทเข้ากระเป๋าของศิลปินนะ สมมติว่าถ้ามีคนซื้อ skin นี้สัก100,000ก็เอาแสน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 หนึ่งคูณด้วย 30 ก็เท่ากับเท่าไหร่3 ล้าน โอ้ยเหี้ยโคตรเยอะเลย <laughs> เยอะอยู่นะ ถ้า skin ไหนสวยๆนี่คือบอกรวยเลย ส่วน ผู้เล่นในคอนโซลนะฮะ ก็จะสามารถซื้อ TennoGen ได้เช่นกัน แต่ว่าเป็นการใช้แพลตินัมเพื่อซื้อนะครับ มันจะไม่ต้องใช้เงินจริงซื้อ โดย DE เนี่ยจะเป็นผู้ที่ จ่ายเงินซื้อลิขสิทธิ์ของ artist คนนั้นมา หนึ่งครั้งครั้งเดียวจ่ายครั้งเดียวแล้วก็ซื้อลิขสิทธิ์มาเพื่อที่จะมาให้ผู้เล่นในคอนโซลสามารถที่จะเข้าถึงได้ด้วยแพลตินัมนะฮะ ซึ่งตั้งแต่ TennoGen ได้มีการปล่อยออกมา ในคอนโซลเนี่ยตั้งแต่ปี 2016 นะฮะ ก็มีงานที่เกิดขึ้นมามากมายที่เป็น TennoGen นะ ตอนนี้รวมแล้วประมาณกว่า 400 ชิ้นนะครับผม ซึ่งพอระบบ Cross Save เข้ามาเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นนะครับทำให้ต้องมาพิจารณาหาหนทางว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าอย่างนี้ฮะเหตุผลก็คือ เห็นแล้วใช่ไหม PC ใช้เงินจริง แต่คอนโซลไม่ว่าจะเป็น PS หรือว่า XBOX ใช้ Platinum ค่าเงินมันต่างกัน มันเทียบกันไม่ได้เลย เขาก็เลยหาหนทางว่า เฮ้ยทำยังไงนะ ให้มันแบบแฟร์กับผู้เล่น เพราะว่าคนที่รู้สึกเสียผลประโยชน์คือใครครับ PC เพราะว่า PC เติมเงินจริงซื้อแล้วเงินจริง100กว่าบาทเนี่ย มันเทียบเท่ากับ Platinum แบบโหเป็นพันนะ แล้วราคาขายใน Platinum ในคอนโซลมันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นไงเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่เขาคิดออกมาในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ก็คือนี่เลยฮะ จุดประสงค์หลักๆเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเขาไม่อยากให้เกิดผลกระทบ มากมากเกินไปกับ การขาย TennoGen ผ่านทาง PC นะฮะแล้วก็ให้เกิดความแฟร์กับคนที่เป็นศิลปินที่ออกแบบของชิ้นนั้นนะครับผม แล้วก็อีกเหตุผลข้อหนึ่งก็คือเขาอยากจะเคารพ ผู้เล่นที่เล่นในคอนโซลมาอย่างยาวนาน แล้วก็เป็นเจ้าของ TennoGen ชิ้นนั้นมาหลายต่อหลายปีแล้วนะครับผม ก็เลยเกิดเป็นวิธีการแก้ปัญหา 2 ข้อดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกเขาบอกว่า TennoGen ทุกชิ้นที่ถูกซื้อมาก่อนวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง Platform ไหนก็ตามนะครับ จะซื้อใน PC หรือว่าคุณจะซื้อในคอนโซลนะครับ skin เหล่านั้นจะสามารถนำเอาไปใช้กับทุก Platform ได้นะครับ อย่างสมมติว่า ลุงซื้อ skin Warframe อย่าง Mirage อย่างเงี้ยซื้อไว้ใช่ไหมพอ cross save มา ลุงสามารถเอา skin Mirage ที่ซื้อไว้ก่อนหน้านี้ ไปใช้ได้กับ Platform อื่นเวลาลุงไปเล่นนะฮะเช่นกันถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครก็ตามที่มี skin สมมุติว่าอย่างเป็นกาลูด้านะกาลูด้าอยู่ในคอนโซลคุณก็สามารถที่จะเอากาลูด้าที่ซื้อไว้เนี่ย skin ไอ TennoGen เนี่ยมาใช้กับ PC ได้เหมือนกันหลังจากที่ระบบ Cross Platform Save เข้ามานะครับประมาณนี้อ่ะ ก็พูดง่ายก็คือใครที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ก็คือใช้ได้หมดไม่ต้องกลัวอะไรก็คือคุณเคยเป็นเจ้าของอะไรคุณก็ใช้ได้กับทุก Platform เลย ประการที่ 2 ก็คือ คนที่ซื้อ TennoGen หลังจากวันที่ 24 พฤศจิกายนเป็นต้นไป จะถูกล็อกเอาไว้ณ Platform ที่คุณซื้อผ่าน สมมุติว่าคุณซื้อผ่าน PC Steam คุณจะสามารถใช้ skin TennoGen อันนั้นผ่านการเล่นบน PC ได้อย่างเดียวเท่านั้น ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้กับใน PS หรือว่า XBOX ได้ และเช่นกันนะครับ คนที่ซื้อใน XBOX ในคอนโซลนั่นแหละ ก็ไม่สามารถนำเอา skin ที่ซื้อมาใช้งานผ่านทาง PC ได้เช่นกัน พูดง่ายๆคือถ้าคุณเป็นผู้เล่นคอนโซลซื้อในคอนโซลก็เล่นก็ใช้ได้แต่คอนโซล ถ้าคุณจะย้ายมา PC เพื่อเอา skin นั้นมาใช้ คุณต้องซื้อใหม่บน PC และเช่นกันครับ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นบน PC ซื้อผ่าน Steam คุณจะเล่นในคอนโซล คุณก็ต้องไปซื้อใหม่ด้วยแพลตินัมในคอนโซลนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้เขามองว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเนี่ยเป็นวิธีที่เขาคิดออกมาแล้วมันรู้สึกว่าโอเคที่สุดแล้วนะครับผม แล้วก็หลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะทุกการซื้อ TennoGen นะฮะจะมีข้อความ pop-up ขึ้นมาแจ้งดังต่อไปนี้นะครับ เขาบอกว่า TennoGen item คือของที่เป็น unique ของแต่ละ Platform ถ้าคุณทำการซื้อหรือว่า gift ของชิ้นนี้ใน PC มันจะสามารถใช้ได้แต่บน PC เท่านั้น แต่นี่เขามีโน้ตไว้นิดนึงว่า จริงๆแล้วไอ้ gift นี่มันผิดนะ มันไม่สามารถใช้ได้บน PC บน PC ได้แค่ purchase อย่างเดียว ไม่สามารถ gift ได้นะฮะ ส่วนถ้าเป็นในคอนโซลนะก็จะแจ้งเหมือนกันนะ แต่ว่าคอนโซลมัน gift ได้ไงก็คือจะบอกว่าจะล็อกอยู่แค่ในคอนโซลก็คือใน PS4 PS5 แล้วก็ XBOX เท่านั้นไม่สามารถที่จะเอาของที่ซื้อชิ้นนี้ไปใช้งานกับ PC ได้นะครับผม โอเค ประมาณนี้ ทีนี้แป๊บนึงนะ ลุงจำไม่ได้ว่าตรงนี้มันแปลว่าอะไร มันขอแปลคร่าวๆก่อน อ๋อ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะ ก็คือแค่ชี้แจงว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะ แต่เดี๋ยวจะมีFAQ ให้ดูอยู่ว่าเหตุผลเพราะอะไร แล้วก็ ตรงไหนที่แบบคนสงสัยกัน เพราะว่าลุงก็มีจุดสงสัยอยู่แต่พอไปอ่าน FAQ ก็โอเคเขาเข้าใจได้อยู่นะ อันนี้เป็นสรุปนะสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านนะ ก็สรุปง่ายๆเลยก็คือ TennoGen ที่ซื้อก่อนวันที่ 24 พฤศจิกายน สามารถเอาไปใช้ได้ทุก Platform TennoGen ที่ซื้อหลังจากวันที่ 24 พฤศจิกายน จะ ใช้ได้เฉพาะ Platform ที่ซื้อเท่านั้น อย่างสมมุติว่าซื้อผ่าน PC ก็จะล็อกไว้ให้ใช้ได้แต่บน PC ซื้อผ่านคอนโซลจะล็อกไว้ให้ใช้ได้แต่บนคอนโซล ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมถึงมีระบบนี้ก็เพราะว่าอยากให้ ไม่ต้องการให้เกิดผลกระทบมากกับผู้ที่ออกแบบ skin นะ โดยเฉพาะผู้เล่นเอ้ยผู้ที่ออกเอ้ยโดยเฉพาะการขายบน PC ที่ขายเป็นเงินจริงอ่ะแล้วก็อยากจะเคารพการตัดสินใจของคนที่เป็นผู้เล่นในคอนโซลที่เคยซื้อมาเมื่อนานมาแล้วนะเป็นเจ้าของมานานแล้ว แล้วก็อะไรวะเนี่ย Cross Platform Save Message is now live platform now ที่อะไรวะอันนึงนะเดี๋ยวขอแปลก่อนอันนี้งง อ๋อโอเค คือถ้าเกิดว่าใครใช้ระบบCross Save แล้วก็ merge item อ่ะไอ้ merge ID อ่ะมันก็น่าจะเอา skin ที่เคยซื้อไว้ทุกอันมารวมกันประมาณนี้มั้งลุงไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ อันนี้คืออ๋อโอเคไอ้ข้อความ pop-up ตรงนี้นะฮะ มันจะถูกนำมาใช้งานแล้วทุกๆ Platform ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โอเค ก็นึกว่าแบบ merge อะไร โอเคฮะมาใหม่เอาใหม่แปลผิดนะ ก็คือไอ้ข้อความตรงนี้ pop-up เนี่ยจะขึ้นมาแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปว่าแบบเวลาจะซื้อ TennoGen มันจะมีข้อความนี้แจ้งเตือนไว้ว่า เฮ้ย ซื้อแล้วใช้ได้แต่บนนี้เท่านั้นนะ ใช้ที่อื่นไม่ได้นะจ๊ะ ประมาณนี้ อ่ะ FAQ มาดูกันว่าจะตอบข้อสงสัยของเราได้หมดหรือเปล่านะครับ คำถามแรกเขาบอกว่า อะไรคือ License Console Platform ลุงก็งงกันว่า License Console Platform คืออะไร เพราะว่าเข้าใจว่า Console เนี่ย มันน่าจะหมายถึง PS4 PS5 แล้วก็Nintendo Switch ใช่ไหมแล้วก็ XBOX แต่เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ License Console Platform ก็คือจะมีแค่ในส่วนของ PlayStation กับ XBOX เท่านั้นนะครับ แต่ว่า Nintendo Switch นะครับ จะไม่รวมอยู่ใน License Console Platform คือลุงไม่รู้เหมือนกันเพราะเขาไม่เคยเล่นใน Nintendo Switch มาก่อนก็เลยไม่รู้ว่า Nintendo Switch เนี่ยมันมี TennoGen ให้ซื้อหรือเปล่า แต่ถ้าให้ลุงเดาคิดว่าไม่น่ามี น่าจะมีขายแค่เฉพาะบน XBOX กับ PlayStation อย่างเดียวเท่านั้นนะครับประมาณนี้ คำถามต่อมาว่าทำไมเขาถึงทำการตัดวันที่แบบว่าจะขาย TennoGen ไวจัง ทำไมแบบไม่รอก่อนประกาศข่าวแล้วรอแบบค่อยปล่อยทีเดียว เขาบอกว่าเหตุผลคืออย่างนี้ฮะ มันจะมีพวกหัวหมอที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดประกาศมาแล้วว่าเฮ้ยเชี่ยเอ้ยเดี๋ยวแม่งแบบมันจะ แบบว่าเขาเรียกว่าไงนะซื้อไว้ก่อนหน้านี้แล้วจะสามารถไปใช้บน PC ได้เผื่อบางคนแบบอยากจะหัวหมอย้ายไปบน PC อย่างเงี้ยก็ยังไงฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ เอาแพลตินัมที่มีอยู่ไปซื้อ skin ตุนไว้เลยแม่งซื้อทุกอย่างที่เป็น TennoGen แล้วพอย้ายไป PC ปุ๊บก็จะได้แบบกูมีทุก skin TennoGen อะไรประมาณนี้นะซึ่งดีเขามองว่ามันแบบไม่แฟร์เดี๋ยวมันจะมีคนกักตุนมากเกินไปก็เลยแบบตัดสินใจปุ๊บประกาศปั๊บแล้วก็ตัดเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนแบบหัวหมอแล้วไปตุนซึ่งลุงก็มองว่าโอเค อ่ะก็ถือว่าแฟร์ดีลุงก็เข้าใจได้คือเอาจริงถ้าลุงเป็นผู้เล่นในคอนโซลอ่ะแล้วจะย้ายมา PC ลุงก็จะทำเหมือนกันนะถ้าเกิดว่ามันมีเวลาให้ทำแต่ว่าโอเคถ้าอย่างนี้ก็สบายใจว่าอย่างน้อยก็คือไอ้พวกคอนโซลมึงจะหัวหมอไม่ได้ละคือใครที่ซื้อก็คือซื้อเพราะชอบจริงๆไม่ได้ซื้อแบบกักตุนไว้อะไรเงี้ยประมาณนั้นเรื่อง ก็ยอมได้อยู่นะฮะ คำถามเนี้ยลุงแบบว่าคิดไว้ในใจเหมือนกันว่าแบบแม่งเชี่ยทำไมเป็นอย่างนั้นวะแล้วก็มีคนถามมาจริงๆด้วยว่าทำไม การซื้อ TennoGen ผ่าน PC ที่ใช้ตังจริงเนี่ยทำไมมันถึงเอาไปใช้ใน console version ไม่ได้ คำตอบที่ดีให้มามันไม่เคลียร์นะแต่ว่าลุงก็อ่ะกูก็เข้าใจได้เหมือนกันก็คือ เขาบอกว่าทางเลือกเนี้ยเขาก็คิดไว้แล้วนะว่าอยากให้มันเป็นก็คือแบบในเมื่อคุณเสียตังค์ซื้อมาแล้วอะ มันก็ควรจะต้องใช้ได้ทั้ง2ช่องทางถูกปะ มันไม่ได้ใช้แพลตินัมซื้ออย่างเดียวแต่ว่าดีเขา เหมือนทำแล้วมันไม่ได้ เหตุผลเพราะอะไรแม่งก็ไม่อธิบายแต่ว่ามันไม่ได้ก็คือถ้าจะ PC ซื้อก็เล่นได้แต่ PC เล่นในคอนโซลไม่ได้ ซึ่ง เอาจริงลุงก็ยังไม่ค่อยเคลียร์นะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่ากูก็ไม่ได้เล่นในคอนโซลอยู่แล้ว ก็เลยช่างแม่งมันนะเพราะว่า ก็คงจะเล่นแต่ใน PC เป็นหลักอะอย่างมากก็แค่อนาคตก็คงเล่นใน mobile ด้วยคงไม่ได้ซื้อ PS หรือว่าซื้อ XBOX มาเล่นอยู่ละนะประมาณนี้ แล้วก็คำถามต่อมานะครับ เขาถามว่าถ้าคุณบอกว่าเหล่าศิลปินที่ออกแบบ TennoGen เนี่ย มันมีความสำคัญมาก คือเรื่องรายได้ของเขามีความสำคัญมากทำไมคุณถึงไม่ให้ไอ้พวก console player อะ ซื้อใหม่ ถ้าเกิดเขาไม่เล่นใน PC เพราะว่าอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์ดี เพราะว่ามันซื้อมาด้วยแพลตินัมแล้วมันก็ คนที่ออกแบบแม่งก็ไม่ได้อะไรนะ ก็เนี่ยไง ย้อนกลับไปอยู่ในหน้าตรงไหนวะ ที่มันบอกไว้เนี่ย ก็คือต้องการเคารพคนที่เลือกที่จะซื้อ โดยที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีระบบ cross platform ไหม แล้วเป็นเจ้าของมานานแล้วอ่ะเขาอยากให้คนเหล่านั้นน่ะคือแบบไม่ต้องรู้สึกว่าเชี่ยไอ้กูซื้อไปแล้วทำไมกูต้องมาเสียตังค์ซื้อในเมื่อกูซื้อมาแล้วกูผูกพันกับ skin นี้แล้วอะไรเงี้ย เออ ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่ เข้าใจได้นะ ในมุมที่DE อธิบายมาแต่ว่าก็เจ็บใจเหมือนกันว่าแบบเชี่ยเอ้ยกูอยากสวยอยากหล่อกูต้องใช้ตังค์จริงอะแต่มึงแบบใช้แพลตที่มันสามารถฟาร์มในเกมได้อะมันแบบมันไม่แฟร์หรอกแต่ว่า โอเค เพราะว่าถ้าเราแบบไม่ยอมเลยอะแบบเชี่ย DE ไม่ได้ มันก็จะไม่เกิดระบบ cross platform ขึ้นเพราะ DE เขาคงต้องมานั่งแก้ว่าจะยังไงดีวะเขาคงคิดมาแล้วว่าระบบเนี้ยคือตัดสินใจมาแล้วว่าอย่างนี้คือดีที่สุด จะมีใครด่าก็ช่างคือเขาคิดมาแล้วว่าทำอย่างเงี้ยการด่าน้อยสุดเพราะว่าถ้าเกิดเขาปรับให้คนที่ในคอนโซลต้องมาซื้อใหม่ใน PC อ่ะ ไอคอนโซลแม่งก็ต้องด่าไอ้เหี้ยมึงสัตว์เอ้ยมึงกูซื้อมาแล้วมึงคืนแพทกูไหมล่ะกูต้องมาซื้อใหม่เนี่ย เออเขาก็เลยคิดว่าเอองั้นก็ไม่เป็นไร ก็ทำให้ PC มันรู้สึกเสียเปรียบไปแต่ว่าก็เฉพาะคนที่แบบซื้อมานานแล้วนะคนที่แบบซื้อหลังจากนี้ไปไม่ได้นะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อ่ะโอเคก็ถือว่าอะลุ่มอล่วยให้ไปเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีการเสียสละเกิดขึ้นนะมันก็จะไปต่อข้างหน้าไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ยอมไปช่างมันเพราะว่าอย่างมากมันก็แค่สวยหล่อนะแต่ถ้าอยากอนาคตถ้ามี skin สวยๆมาใหม่มึงก็ต้องถ้าอยากเล่นใน PC มึงก็ต้องซื้ออยู่เหมือนกูอยู่ดีแหละเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรยกผลประโยชน์ให้จำเลยไปจบนะ สุดท้ายนะครับเขาบอกว่า อะไรวะเนี่ย Will my pre-cut off PC purchase อ๋ออันนี้ไม่มีอะไรมากเลยก็คำถามนี้ก็ตอบได้จากข้างบนแล้วก็คือ skin ที่ซื้อก่อนหน้านี้ผ่านทาง PC จะสามารถ transfer ไปคอนโซลได้ไหมก็ได้อยู่แล้วนะไม่รู้จะถามทำไมในเมื่อมันก็ตอบทุกอย่างอยู่แล้วข้างบนนะ อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของ ระบบ cross save รวมไปถึงต่างๆนานาที่มันเป็นคำถามมากมายว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่ระบบนี้เข้ามานะครับซึ่งก็คิดว่า DE ตอบได้ค่อนข้างเคลียร์แล้วนะเหลือแค่ว่าตอนที่มันมาจริงเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผม โอเค